สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม ดูไอ้อ้วน วันนี้เพิ่งอาบน้ำมาเสร็จครับ คือวันนี้ร้อนมากน้องอ้วนเนาะ ดูครับความร้อนล่า ขาวโบ๊ะมาก <laughs> คือถ้าเพื่อนๆมีน้องหมาก็ วันนี้มันร้อนมากเลยครับ ควรอาบน้ำบ่อยๆกันนะครับ วันนี้ มาเร็วๆๆๆมา อาบนั่งลงครับ มามามา อาบเสร็จก็ต้องมากินก่อนครับ กินเสร็จปุ๊บ ก็พักแป๊บนึง แล้วก็ค่อยกินต่ออีกรอบนะอ้วนเนาะ <laughs> ก่อนนอนครับ กินก่อนนอน ถ้าเป็นคนอย่าหาทำนะครับ <laughs> มา อื้อหือ หน้าตาสดใสมากลูก พ่อขอบอกเลย หน้าตาหนูแบบใสปิ๊งมาก โอ้ย น้ำลาย น้ำลายหยดแล้ว <laughs> โอ้ย มันหิวเหรอลูก หึ มันหิวขนาดนั้นเลยเหรอครับ คืออาบน้ำเสร็จนี่มันเป็นอะไรที่แบบหิวมากขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคำราม มีคำราม ยัง ยังไม่หมด อ้วน อ้วน ยังไม่หมด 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 นั่งลงก่อน โอ้ย คือยิ่งกว่าลูก การกินข้าวเนี่ย จะหนีอย่างเดียวเลย นั่งลงดีๆ อ้วน นั่งลงดีๆ อย่าย่อ นั่งลงดีๆ เออ อ่ะ ทีนี้หมดของแท้เลยทีเนี้ย <laughs> เอานิ้วไปจิ้มจมูก <laughs> หมดแล้วครับ หมดแล้ว เดี๋ยวไปซื้อมาให้ใหม่ อ่ะ ไป จะเล่นอะไรก็เล่นทีเนี้ย ได้เวลาเล่นแล้ว ดูลำตัว เนียนมาก <laughs> เนียนมาก เอ้า ไปไหน นี่มัน นี่มันหมาเด็กสักประมาณสักหกเดือนเจ็ดเดือนได้นะผมว่าอายุที่เนี่ย รวมถึงสมองด้วย <laughs> แค่นี้ โอเคครับผมวันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันครับ ขอบคุณครับผม อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ที่ด้วยนะครับผม ทีไปก่อนแล้วครับ <laughs> ขั้นอะไรอ้วน โอ้